สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้และท่านที่มาฟังย้อนหลังค่ะ วันนี้มาเที่ยวค่ะอยู่ที่พัทยานะคะ ก็เลยแวะมาทักทายเพื่อนๆทุกคนค่ะ คิดถึงทุกคนนะคะ และก็โค้ชเหมยค่ะ ก็จะเริ่มเข้าสอนในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ และท่านไหนที่เป็นแฟนคลับกันอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะติดตามความรู้ดีๆได้ค่ะ จากหน้าเพจเลยนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าความรู้ที่โค้ชเหมยเอามาแบ่งปันให้กับทุกคน เป็นความรู้จากประสบการณ์จริง เป็นสิ่งที่โค้ชเหมยทำมาโดยตลอด และก็สร้างรายได้หกหลัก ตั้งแต่อายุ ยี่สิบสี่ ปี ตอนนี้อายุ สี่สิบ ปี รายได้หลักแสนเป็นเรื่องที่หาง่ายมาก ใครที่กำลังมองว่าฉันต้องการที่จะสร้างรายได้หลักแสนบาทต่อเดือนนะคะ มาฟังติดตามนะคะ กดติดตามไว้แล้วก็มาฟังนะคะ ซึ่งคุณสามารถเข้าไปกดติดตามไว้ได้นะคะ ที่โค้ชวาสนาสอนทำออนไลน์สร้างรายได้เจ็ดหลักนะคะ ใครก็ตามแต่ที่อยากจะมีรายได้หลักแสน ห้าหมื่น หลักล้านนะคะ คุณสามารถที่จะมาเรียนแล้วก็มาเอาความรู้จากโค้ชเหมยนะคะ ไปสร้างความสำเร็จให้กับตัวคุณเองได้นะคะ และวันนี้นะคะ ก็มาถ่ายทอดบรรยากาศค่ะ ซึ่งเป็นบรรยากาศที่ อยากจะบอกทุกคนว่า คุณเลือกได้ คุณจะเป็นใครก็ได้ในแบบที่คุณอยากจะเป็นนะคะ สำหรับตัวโค้ชเหมยเองเลยก็จะเป็นคนหนึ่งค่ะที่รักในการเรียนรู้รักในการพัฒนาตัวเอง และก็จะเลือกอาชีพที่มันตอบโจทย์กับชีวิตของตัวเองนะคะ ก็คือการที่อยากไปไหนก็ไป อยากทำงานเมื่อไหร่ก็ได้ โค้ชเหมยอยู่ที่นี่ค่ะ โค้ชเหมยไปเที่ยวที่ไหน โค้ชเหมยก็ไม่ได้ไปแค่เที่ยว แต่โค้ชเหมยค่ะ จะไปสร้างธุรกิจด้วยการที่อัดคลิปวิดีโอ ให้ความรู้ ทำภาพ ทำคลิปต่างๆค่ะ ซึ่งความรู้เหล่านี้ค่ะ มันเกิดจากการที่โค้ชเหมยค่ะ มีความสุขและรู้ตัวเองอย่างชัดเจนว่าฉันเป็นใครบนโลกออนไลน์ ฉันเป็นคนที่ช่วยแก้ปัญหาให้ใครเรื่องอะไร สำหรับเพจนี้นะคะ ที่โค้ชเหมยแบ่งปันทุกคนไว้นะ เป็นเพจที่จะช่วยให้ทุกคนค่ะ ได้พาตัวตนของตัวเองค่ะ ออกมาอยู่บนโลกออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นการสร้าง personal brand ไม่ว่าจะออกมาเป็นครูเป็นโค้ชเป็นเทรนเนอร์ หรืออยากจะออกมาขายสินค้าแบ่งปันสินค้าของตัวเองนะคะ โค้ชเหมยก็เอาความรู้ดีๆค่ะ มาแบ่งปันไว้อยู่ในเพจนี้ คุณกดติดตามไว้แน่นอนว่าคุณก็จะได้ความรู้ดีๆนะคะ อยากได้รายได้ ห้าหมื่น แสนต่อเดือน หลักล้านต่อเดือน คุณก็สามารถทำได้นะคะ ขอแค่มีความตั้งใจจริง และต้องการประสบความสำเร็จจริงเนี่ยค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะ เป็นสิ่งที่จะเป็นสิ่ง drive และขับเคลื่อนพาคุณเดินหน้าสู่ความสำเร็จนะคะทุกคนค่ะ และก็แบ่งปันทุกคนว่าวันนี้อยากจะสำเร็จ คุณต้องเติมความสุข คุณต้องชาร์จแบตให้กับตัวเอง โค้ชเหมยจะชาร์จแบตให้กับตัวเองด้วยการที่เที่ยว นะคะ พาตัวเองมาเที่ยว อ่านหนังสือ เรียนรู้จากคนสำเร็จ และลงมือทำในสิ่งที่เราได้เรียนรู้มานะคะ สิ่งเหล่านี้คุณจะต้องทำ ทำ ทำ ทำโดยไม่หยุด และจะต้องโฟกัสไปที่เป้าหมายเท่านั้นค่ะ โค้ชเหมยไม่ได้มองว่า วันนี้ใครจะมองฉันแบบไหน วันนี้ใครจะมองฉันยังไง ไม่ค่ะ แต่สำหรับตัวโค้ชเหมยเองเลยนะคะ ซึ่งโค้ชเหมย เดินหน้าสู่ความสำเร็จด้วยการลงมือทำ ทำ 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 เรียนรู้ ทำ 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 เรียนรู้อยู่แบบนี้ค่ะ วนลูปอยู่แบบนี้นะคะ วันนี้ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จมากขึ้นค่ะ ให้คุณติดตามคนที่เขาประสบความสำเร็จ ให้คุณติดตามคนที่เขาค่ะ เป็นไอดอลของคุณ คุณชอบใคร คุณรักใคร หรือคุณอยากจะเป็นใครค่ะ คุณสามารถเป็นใครก็ได้บนโลกออนไลน์นะคะ และถ้าใครนะคะที่ยังคิดว่าตัวเองเนี่ย ยังไม่สามารถที่จะออกมาอยู่บนโลกออนไลน์ได้ อยากจะขายสินค้านะ แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ไม่รู้จะพูดยังไง กลัวกล้องตื่นกล้องนะคะ โค้ชเหมยมีคอร์สเรียนให้คุณได้เรียนค่ะ คือคอร์ส ไลฟ์ อย่างมือโปรไฮโซด้วยกล้องมือถือนะคะ คุณสามารถที่จะมาเรียนรู้ได้ในคลาสนี้ ซึ่งบอกเลยว่าในคลาสนี้คุณจะได้ออกหน้ากล้องอย่างเป็นมืออาชีพ ได้เป็นมือโปร และคุณจะได้ทั้งหมด สิบ เทคนิคนะคะ และก็จะมีโบนัสเพิ่มให้เรื่อยๆ โอเคไหมคะ คุณก็จะได้รับการเรียนรู้ที่จะต่อยอดให้คุณค่ะ ไลฟ์อย่างไฮโซนะคะ ไลฟ์อย่างไฮโซ ไลฟ์อย่างมือโปร ด้วยกล้องมือถือค่ะ คุณไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องคิดเยอะว่าวันนี้ฉันจะออกมาสวยไหมอย่างง้นอย่างนี้ค่ะ บอกเลยว่ามีทุกเทคนิคให้คุณ แล้วคุณก็จะเป็นมืออาชีพ และคุณก็จะเป็นมือโปรค่ะ อยู่ในคลาสเรียนนี้นะคะ ไลฟ์อย่างมือโปรไฮโซด้วยกล้องมือถือนะคะ คุณสามารถ ที่จะลงเรียนได้ ราคาเต็มอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ แต่วันนี้ถ้าใครอยู่ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ คุณรับไปเลยราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ คุณลงเรียนแล้วคุณจะได้เทคนิคดีๆเจ๋งๆนะคะ เอาไปใช้ เอาไปออกหน้ากล้อง พาตัวเองออกมาอยู่หน้ากล้อง เอาสินค้าของตัวเองออกมาอยู่หน้ากล้อง แล้วบอกเลยว่าวันนี้ถ้าคุณสร้างตัวตนได้ ต่อให้คุณขายสินค้าเป็นร้อยอย่างคุณก็ขายได้ โอเคนะคะ แต่วันนี้จะต้องพาตัวเองออกมาอยู่หน้ากล้อง ออกมาอย่างมืออาชีพก่อนนะคะ และคุณก็จะประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะ ท่านไหนที่สนใจค่ะ ทักไปได้ที่ ไลน์ แอท โค้ช ดอท Wassana สำหรับคนที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ รับไปเลยอยู่ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ จากราคาเต็มอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ วิชาไลฟ์อย่างมือโปรไฮโซด้วยกล้องมือถือนะคะทุกคนค่ะ และเราพบเจอกันในคลาสเรียนนะคะ รักทุกคนและปรารถนาดีกับทุกคนค่ะ ต้องการให้ทุกคนค่ะ เป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์นะคะ รักทุกคน ปรารถนาดีกับทุกคน อยากช่วยเหลือทุกคนค่ะ ให้ประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ สามารถสร้างเงินสร้างรายได้จากความรู้ที่คุณมี สามารถที่จะเอาสินค้า สามารถที่จะเอาธุรกิจของคุณค่ะ มาไว้บนหน้ากล้องนะคะ และคุณก็จะสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองได้อย่างปังๆเลยทีเดียวนะคะ ไลฟ์อย่างมือโปรไฮโซด้วยกล้องมือถือค่ะ ทักไปได้ที่ ไลน์ แอท โค้ช ดอท Wassana นะคะ แอดมินยินดีให้คำแนะนำยินดีให้คำปรึกษาคุณอยู่ที่ ไลน์ แอท โค้ช ดอท Wassana นะคะ และพบเจอกันในคลาสนะคะ บ๊ายบาย รักทุกคนค่ะ